ปีนักษัตรดวงเด่นเดือนมิถุนาตามศาสตร์พม่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะนำการทำนายดวงนะคะตามศาสตร์พม่าที่ทำนายถึงปีนักษัตรที่ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ดวงชะตานะคะจะดีหรือมีข้อควรระวังในเรื่องไหนกันบ้างค่ะ โดยแม่หมอไอซ์มาริเจนะคะ นักดูดวงศาสตร์พม่าเนี่ยได้ทำนายไว้ดังนี้นะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ปีนักษัตรกลุ่มแรกนะคะ จะอยู่ในช่วงของการวางแผนการงานค่ะ ถ้าอยากให้สิ่งที่ทำนะคะประสบความสำเร็จอาจจะเหนื่อยค่ะ แต่ส่งผลในเรื่องของความสมหวังความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ มีดวงที่จะได้จับเงินก้อนจากสิ่งที่กำลังลงมือทำค่ะ ไม่ว่าคุณจะดำเนินการทำสิ่งใดอยู่นะคะ ก็จะมีแต่คนคอยช่วยเหลือเข้ามานะคะ ให้ความสนับสนุนนะคะ ในทุกๆด้านค่ะ ดวงเป็นที่เมตตานะคะ แก่คนรอบข้าง ช่วงนี้คุณก็มักจะชอบคิดถึงนะคะ ในเรื่องของอดีตคิดถึงคนที่เคยจากลากันไปแล้วนะคะ เหมือนเราโตขึ้นนะคะ เติบโตขึ้นจึงมีสติในชีวิตมากขึ้นค่ะ เวลาที่เราจะทำอะไรนะคะ ก็ต้องคิดต้องวางแผนอย่างดีค่ะ ทั้งนี้จะได้วางแผนนะคะ ในเรื่องของการเงินหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ บางคนก็จะได้วางแผนในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะ การที่อยากจะมีสมาชิกเพิ่มนะคะ อยากที่จะมีลูกเพิ่มนั่นเองค่ะ อาจจะวางแผนในเรื่องของความมั่นคงของชีวิต เช่นนะคะ การซื้อบ้านนะคะ หรือว่าปิดหนี้สินบางส่วนนะคะ ได้สำเร็จค่ะ ระวังสุขภาพโรคเก่านะคะ จะกลับมากำเริบเพราะว่ามีดวงจะได้พบแพทย์นะคะ ได้กินยารักษาตัวหรือว่าอาจจะได้เคลมประกันนะคะ เพราะว่ามีดวงจะต้องดูแลสุขภาพใส่ใจในเรื่องของการกินนะคะ เรื่องอาหารการกินต่างๆ รวมถึงอาจจะได้จัดบ้านใหม่หรือบ้านครั้งใหญ่ได้เคลียร์เสื้อผ้าออกบ้างนะคะ ผลัดเปลี่ยนกันบ้างค่ะ และปีนักษัตรในกลุ่มนี้นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ปีด้วยกันค่ะ ปีแรกนะคะ ก็คือปีจอค่ะ ปีระกา ปีมะโรง ปีกุล ปีฉลู และปีมะเมียค่ะ และกลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีเรื่องในการสอบแข่งขันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานค่ะ ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณมีดวงจะได้ทำบ้านนะคะ ได้ต่อเติมที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นการปรับแต่งบ้านนะคะ ตกแต่งบ้านรวมถึงการปรับทิศทางความเป็นอยู่นะคะ จะส่งผลดีในทุกๆด้าน ดวงของคุณก็จะได้ลาภจากเจ้าที่นะคะ หรือว่าบรรพบุรุษค่ะ จะมาให้ฝันนะคะ ให้โชค ทั้งนี้จะมีคนมาชักชวนให้เราไปทำบุญนะคะ ในสถานที่ไกลๆด้วย การได้บนบานขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะคะ ได้ตามที่หวัง ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ดวงเกี่ยวกับ ยานพาหนะนะคะอาจจะได้มีการปิดยอดหนี้บางส่วนด้วยค่ะแล้วก็อาจจะมีการได้รถคันใหม่นะคะได้ยานพาหนะคันใหม่เข้ามาเพิ่มรวมถึงการเคลมประกันบางอย่างก็อาจจะเป็นไปได้สุขภาพก็ต้องระวังในเรื่องของการปวดหัวนะคะความดันค่ะก็จะต้องดูแลเอาใจใส่ไว้บ้างส่วนในเรื่องของการงานการเงินนะคะเป็นปกติดีเนี่ยค่ะเป็นปกติสุขดีไม่ว่าจะดำเนินการทำสิ่งใดค่ะบริวารคนรอบข้างก็จะให้ความเมตตาคุณเป็นอย่างดีอาจจะมีปัญหาอะไรนะคะที่ให้เราได้แก้ไขนะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องการงานหรือว่าการทำสิ่งใดๆอยู่นะคะจะได้รับผลตอบกลับมาที่ดีค่ะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ช่วงนี้จะต้องระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดเกี่ยวกับวาจาทุกสิ่งอย่างนะคะที่อาจจะทำให้ผิดใจกับเพื่อนร่วมงานไว้บ้างก็เป็นดีค่ะและ ปีนักษัตรที่เหลือนะคะก็คือปีเถาะค่ะปีวอกปีมะเส็งปีชวดปีมะแมและปีขานค่ะ